สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สิบสี่ เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นสูตร หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบสี่ นะคะ สาวอรก็มีคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบเราค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สาวอรก็คำนวณไปตามสูตรอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาสรุปของงวดที่แล้วก่อนเนาะ เพราะว่า งวดที่แล้วนะคะ ที่สาวอรได้ให้ไปนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สายรูดวิ่งนะคะ งวดที่แล้วก็หลุดไปเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ งวดที่แล้วหลุดเนาะ ตัวเด่นก็ไม่มานะคะ ผลที่ออกชุดหกตัว สอง หก เก้า เก้า สอง ห้า นะคะ สำหรับงวดที่แล้ว สรุปก็เข้าเฉพาะเลขตารางนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี เข้าเลขตารางเนาะ สำหรับตารางก็เข้านะคะ เข้าสองห้านะคะ ตารางกำลังวัน สอง ห้านะคะ เลขตาราง ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางสาวอรก็ยินดีด้วยเนาะ ฝากตารางกำลังวันด้วยนะคะ อย่าลืมตามเนาะ เพราะว่าตารางกำลังวันสาวอรก็ให้แค่หกตัวนะคะ ลองจับวินกันได้เนาะ ถ้า สาย สายรูดวิ่งไม่เข้าก็ลองจับตารางได้นะคะ สำหรับวันที่สิบสี่มาตามต่อค่ะ สำหรับวันที่สิบสี่นะคะ ในตารางกำลังวันก็จะมี ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ สอง สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นในวันนี้ที่สาวอรชอบนะคะ ชอบศูนย์นะคะ ชอบศูนย์กับหก ตัวเด่นก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็หกนะคะ สายรูดวิ่งวันนี้นะคะ ลาวพัฒนาเม็ดเดียว สาวอรชอบศูนย์นะคะ ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ลองตามได้เนาะ ตัวชอบเดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีนะคะ ตัวชอบเนาะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี สาวออนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันเนาะคำนวณไปตามสูตรก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ เพื่อพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทาง สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์ ถ้าใครไม่ชอบศูนย์นะคะ ก็สามารถเอาหกนะคะ ไปวิ่งไปรูดเนาะไม่งั้นก็ลองจับเลขตารางนะคะ จับวินวินกันได้เนาะในเลขตารางนะคะ ตัวที่ชอบนะคะในสูตรหนึ่งเม็ดเดียว วิ่งรูดที่ศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชม เฮงเฮงรวยๆ ปังๆนะคะ ก่อนออกไปเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะ ที่สาวออนได้ลงให้นะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ